สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรัญญา วิเศษชาตินะคะ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม จะนำเสนอหัวข้อวิจัยในเรื่องของการพัฒนารูปแบบการสอนโดยใช้ Google Sites นะคะ บูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาอาชีพศิลปกรรม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 นะคะ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ 1 เพื่อพัฒนารูปแบบการสอนโดยใช้ Google Sites บูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ 2 เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้ Google Sites นะคะ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีผลต่อการใช้นะคะในการเรียนโดยใช้ Google Sites บูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ซึ่งเราจะมีตัวแปรต้นนะคะ ก็คือเป็นในส่วนของการจัดการเรียนรู้โดยการใช้ Google Sites บูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ตัวแปรตามนะคะ 1 ก็เพื่อเป็นในส่วนของประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้ที่เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้เรียนนะคะ 2 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องของโพลิเมอร์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาอาชีพศิลปกรรม 3 ความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียนโดยใช้ Google Sites บูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ของนักศึกษานะคะ ซึ่งประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่เราใช้ประชากรที่ใช้ก็คือนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 นะคะ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกของภาคเรียนที่ 2 ในปีการศึกษา 2564 นะคะ รวมทั้งหมด 140 คนนะคะ ส่วนกลุ่มตัวอย่างก็จะเป็นในส่วนของนักศึกษาปวช 2/15 นะคะจำนวน 48 คน ซึ่งอันนี้เนี่ยได้มีการสุ่มนะคะ โดยมีการสุ่มตัวอย่างโดยไม่ใช้หลักความน่าจะเป็นนะคะ อันนี้จะเป็นภาพกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ เป็นในส่วนของ Google Sites ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาอาชีพศิลปกรรมค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมในการเรียนการสอนของนักศึกษานะคะ ทีนี้ผลวิเคราะห์แล้วก็ตารางที่สำคัญนะคะ ตารางที่ 1 แสดงผลการหาประสิทธิภาพของ บทเรียนนะคะของการใช้ Google Sites จากตารางที่ 1 นะคะพบว่าประสิทธิภาพบทเรียน Google Sites วิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาอาชีพศิลปกรรมของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 2 ห้อง ปวช 2/15 นะคะ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมมีประสิทธิภาพ 82.34/89.69 นะคะ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ประสิทธิภาพ 80 80 ที่กำหนดนะคะ จากตารางที่ 2 นะคะ ตารางที่ 2 เนี่ยเราพบว่าการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 2 นะคะ ห้อง ปวช 2/15 นะคะ มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 4.40 และ 7.28 ตามลำดับนะคะ และเมื่อเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างคะแนนก่อนและหลังเรียนที่นำมาวิเคราะห์พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนนะคะ ด้วยเกมสูงกว่า ก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.5 นะคะ ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้นะคะ อันนี้จะเป็นตารางรายการประเมินในส่วนของความพึงพอใจของนักศึกษานะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วจะอยู่ในระดับที่มากที่สุดนะคะ ซึ่งปกติแล้วในส่วนของความพึงพอใจของนักศึกษา ที่มีต่อการใช้ Google Sites นะคะในการเรียนการสอน แล้วก็มีการบูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning พบว่ามีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด แล้วก็มี 2 อันดับนะคะที่นักศึกษาให้ความสนใจก็คือเป็นในส่วนของทำให้เกิดความสนุกสนานนะคะ แล้วก็สนใจในการเรียนเพิ่มมากขึ้น ส่วนอันดับรองต่อมาก็คือนักศึกษาให้ในส่วนของการ สามารถหาข้อมูลหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมด้วยตนเองได้นะคะ สรุปผลการวิจัยนะคะ 1. การสร้างและการหาประสิทธิภาพของบทเรียน Google Sites เรื่องโพลิเมอร์นะคะ คือสามารถสูงกว่าเกณฑ์นะคะที่กำหนด 80 ขออภัยค่ะ 82.34/89.69 นะคะ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด 2. ผลการทดลองการสอนนะคะ โดยใช้ Google Sites บูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ในรายวิชานี้ ของปวช 2/15 นะคะ พบว่านักศึกษาเนี่ยมีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเนี่ยเท่ากับ 40.40 นะคะ 4.40 นะคะ แล้วก็มีคะแนนหลังเรียนเนี่ยเท่ากับ 7.28 นะคะ เมื่อทดสอบความแตกต่างเนี่ยพบว่านักศึกษามีผลสำเร็จทางการเรียนหลังเรียนเนี่ยสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญที่ 0.5 นะคะ 3. ความพึงพอใจของนักศึกษาเนี่ยหลังการใช้นะคะบูรณาการกับ การเรียนการสอนนะคะ ในรูปแบบของ Active Learning เนี่ยก็มีซึ่งเราพบว่ามีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่มากที่สุดนะคะ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.60 นะคะ แล้วก็มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.556 ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะในการนำผลวิจัยไปใช้นะคะ 1ในส่วนของ Google Sites เนี่ยสามารถ ทำเป็นในส่วนของรายวิชาอื่นๆได้นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของสามารถนำรายวิชาอื่นเป็นพวกเกมหรืออะไรแบบนี้สามารถนำมา สร้างเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นอุปกรณ์เป็นในส่วนของสื่อการเรียนการสอนได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ